ละครสั้นเรื่อง ไปเที่ยวน้ำตก ตามคำขอ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคโอเคปะปะปะเราไปกันเถอะ เดี๋ยวจะสายเอา เพราะว่าพ่อจองไว้ ประมาณ บ่ายสองครึ่ง ตอนนี้บ่ายสองแล้ว ปะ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  คาดเข็มขัดดีๆนะเด็กๆ ค่ะ ครับ ปะปะ มันไม่ไกลมากที่นี่ อยู่ประมาณลพบุรีเอง ไม่ไกล เอ้ยไม่ใช่สินนทบุรี เฮ้เด็กกลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ อืม ฉันลืมนะว่าต้องไปทางไหน ขอคิดแป๊บ โอเค ไปไปไป บอกเลยว่าที่เนี่ยสวยมากเลยนะ เป็นที่ที่น้ำตกสวยจริงๆ พวกเราเคยไปแล้ว แต่ตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีคน แต่ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะ โอ้จริงเหรอคะ จริงสิ แล้วก็มีธรรมชาติเยอะมากขึ้นด้วย นี่ถึงเขตน้ำตกแล้ว นี่นี่นี่ เดี๋ยวต้องตะลึงกับความสวยงาม ฉันก็ยังไม่รู้นะว่า ใครเป็นเจ้าของ วิเหมือนเราเลยมา เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เราเลยมาจริงด้วย เว้ย ไม่น่าเลยเลย เดี๋ยวนะ นี่เราต้องไปทางนี้ แล้วก็ขึ้นทางนี้ไปแน่เลย เย้โอเค ถึงแล้วจ้า นี่หู สวยมาก เอ้ย ยังไม่ถึง จะสวยอะไรล่ะโอ้ที่จอด จอดไหนดี บ่ายสองคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เราจริงๆเราควรมาตั้งแต่สิบโมง ไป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 ลงลงลง พ่ออยากไปดูแล้ว ไปไปไป ทางขึ้นทางไหนอะ ลงมาดีเด็กๆ ไม่เอาอ่ะร้อน เฮ้ยแต่แต่แต่ถ้าไปน้ำตกก็ต้องแบบเย็นๆไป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  พวกเราพร้อมมาจากบ้านค่ะ พร้อมก็ดีแล้ว โอ้ย โว้ ฉันเห็นคนแล้วล่ะ โอ้ยเดินช้าชวัดเลยเด็กๆ เอ้าแม่เกอร์ไปเดินทำไมตรงนั้นล่ะลูก ผมไม่รู้นี่ฮะ โอ้ย โอ้ นี่ไงน้ำตก โอ้ย ขึ้นมา
เอ้า โมเดล
เรามาสำรวจใต้ถ้ำกันไหม ตรงนี้เขาทำได้ด้วยเหรอ โอ้ ว้าว อันนี้คือความลับ อืม อุ๊ยอุ๊ย ฉันรอแล้วว่าฉันอยากไปเล่นแล้ว ไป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  เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเข้าลงไป เดี๋ยวต้องไปติดต่อกับเจ้าของก่อน เอาห่วงยางกันมาหรือเปล่าเธอ เอามาสิคะ เตรียมพร้อมอยู่แล้วเรื่องนี้ เจ้าของอยู่ไหนน่ะ อยู่บ้านนี้เหรอ เฮ้ย เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย เฮ้ย
เล่นได้เลยครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย คุณแมว เจอกันอีกแล้ว คุณมาเที่ยวที่นี่เหมือนกันเหรอ เปล่า ผมนี่แหละเจ้าของ ฮะ จริงเหรอ ไม่เชื่อหรอก วันนั้นที่เราไปแคมปิ้ง คุณก็เป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันรวยไง ฉันเป็นนายกเทศมนตรี เธอไม่รู้เหรอ ไม่ได้อ่านข่าวเลยหรือไงนะ ใช่ ผมชื่อฟ้า ฟ้าฮยองเหมือนเดิมอ่ะ ไฟฟ้าพยอง ฟ้าฮยองใช่ไหม จองสี่คน เอาที่พักใช่ไหม ใช่ครับ เอาที่พักด้วย อยู่บนสุดตรงนั้น โอเค จองแล้ว ไป ไปเล่นได้เลย ฉันนั่งรอ เว้ย ไม่คิดเลยว่าคุณแมวเนี่ยจะทำงานที่นี่เหมือนกัน เอ้ย จะจะมาบริหารที่นี่ มันก็น่าแปลกนะ โอ้
อือหือ
โอ้ คนเยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย ใครเต้นอะไร อุ้ย นี่เพื่อนฉันนี่ เฮ้ย นั่นเติร์ด เติร์ด สวัสดี อ้าว สวัสดี ฟ้ายอง สวัสดี นายพาลูกมาเที่ยวด้วยเหรอ ใช่ ลูกฉันอยู่ข้างหลังน่ะ ทำอะไรอยู่ไม่รู้น่ะ สวัสดีแดงฮยอง ผมไม่ได้ชื่อแดงฮยอง ผมแค่ดูน้ำเฉยๆ อุ้ย น่ากลัว เอาไม่ลงมาล่ะ
เอ้า
กลัว ผมกลัว โอ้ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ สูงมากเลยนะ เฮ้ย ลงไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย พี่นี่เหมือนผู้หญิงเลยนะ อุ๊ย
Yes.
Yeah อ้าว หวัดดีใบเตยใบมอน อ้าวโมเดลก็มาด้วยเหรอ ใช่ พ่อฉันพามาน่ะ เนี่ย พ่อฉันอยู่ข้างหลังเธอ อ้าว ที่ใส่กางเกงสีเขียวเหรอ ใช่ใช่ใช่ เธอ เธอมานานหรือยังอ่ะ ฉันเพิ่งมาไม่กี่นาทีนี้เอง โอ้เรามาเล่นกันเถอะ แม่ครับผมลงแล้วนะจ้าแม่จะไม่ลงนะแม่ขอแต่งหน้าก่อน ครับไปแล้วว้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว แดง แดงมาเหมือนกันเหรอ ใช่ฉันก็มาอ้าวแม็กเกอร์เธอมาเหมือนกันเหรอ นี่เห็นฉันไหมล่ะโอ้ยถามอะไรมั่วซั่ว เธอดูอะไรอยู่อ่ะ ฉันอยากรู้ว่าเส้นทางของน้ำตกมาจากไหนน่ะ เราขึ้นไปกันไหม จะดีเหรอมันลื่นน่ะ ในชีวิตจริงทุกคนห้ามทำตามนะกระแสน้ำอาจจะแรงมากเด็กๆตัวเล็กๆอาจจะพลาดไปเลยก็ได้นะคะ ว้ายน่ากลัวเพราะฉันไม่เอาแล้ว เฮ้ยเธอนี่เฮ้ย เธอต้องจับฉันให้ได้นะ ได้ดิฉันยังไงฉันก็จับเธอได้แล้ว เธอเป็นนะเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ยอมให้เธอจับง่ายหรอก นี่เติร์ดสอนฉันเต้นหน่อยได้ไหม ได้อะอย่างแรก เต้นตามฉันนะเออโอเค วันนี้เรามาทำบอยเอ๊ะเรามาทำ girl band กันเถอะ สามสองหนึ่งว้าวฟลูฟลูฟลู อะไรกันเนี่ยเฮ้ย อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีมาดูลูกเหรอใช่จ้ะ ลูกของฉันหัวแดงๆอ่ะที่อยู่กับลูกคุณน่ะหัวแดงๆอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
แดงอะเหรอ
ใช่จ้ะ หุ้ยฉันก็อยากลงไปเล่นนะแต่ฉันไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
เฝ้าลูกกันเหรอ
จริงๆฉันก็อยากลงไปนะแต่ฉันกลัวสิเฮ้ย
ฉันอยากเซลฟี่มากกว่า
มาแชะกันหน่อยไหนๆทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วในสระนี้ เฮ้ย อ้าวสวัสดีจ้าฟ้ากับเขียว ฉันลงไปด้วย
เพื่อนฉัน
อ้าวสวัสดีจ้า หวัดดีหวัดดี มาเหมือนกันเหรอเนี่ยบังเอิญจังเลยนะ
คือช่วงนี้ปิดเทอมแม่
โอ้
ช่วงปิดเทอมก็ต้องแบบมาเที่ยวกัน ปิดเทอมอ่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า นี่นายอยากรู้ไหมว่าข้างบนนั้นมีอะไรนะอยากรู้สิพาฉันไปดูหน่อยได้ไหม ลองดูเราลองไปกันเถอะแต่แม่เราต้องว่าแน่ๆเลยเราแอบไปกัน โอเคโอเค ไปยังไงดีล่ะ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ อึฟ แม่ครับพ่อครับผมขอไปกินน้ำก่อนนะ จ้า ไปไปไป เราแอบกันเถอะ ฉันก็อยากรู้ว่าข้างบนนั้นมันมีอะไรนะ
โหสูงกันเนาะ
ไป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  นี่ห้องพักเธอเหรอ
เอ้า
นี่ห้องพักเธอใช่ไหมชั้นแรกใช่ใช่ห้องพักฉันเอง วู้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เราไปกันต่อเถอะนี่ฉันจองห้องพักชั้นที่สามไม่ใช่ห้องนี้นะ ไปไปไป อันนู้นข้างบนสุดห้องพักของพ่อแม่ฉันเอง แล้วก็ฉันด้วยเพราะฉันจะพักที่ตรงนี้นี่ พื้นมันอาจจะเอียงเอียงหน่อยเพราะว่ามันเป็นไม้ นี่ดูข้างบนสิ เราจะใช้เราจะกระโดดแล้วก็วาร์ปสามสองหนึ่งไป ในชีวิตจริงทุกคนห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ วู้เราไปกันเถอะพวกไปว้าว ลื่นมากเลยอ่ะวู้ ไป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  วู้ฮู้ วู้ วู้ใกล้ถึงแล้วเหมือนสไลเดอร์เลยฮะ เย้ สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ใช่ใช่สนุกมากเลยอ่ะ ว่าเขาเต้นอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ แม่ฉันอยู่ตรงนั้นน่ะเสื้อชมพูเหรอ ใช่เสื้อชมพู เรามาเล่นกันต่อเถอะอู้หู เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยค่ะ ใครอยากได้ไอดีน้ำตก ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะใครไม่ชอบก็กดใจไว้ให้ก่อนนะทำบุญทำทานนะคะ อ่ะ bye bye ค่ะทุกคนใครอยากให้มี อี พี สองเม้นมา bye bye จุ๊